กดแล้วกดแล้ว
ได้ยัง สวัสดีจ้า วันนี้มีกล่องพัสดุสองกล่องโอ้ยบอกแล้ว พัสดุสองกล่องมาจากไหนโคเรีย
เกาหลีจ้า
โคเรียเราพีทเออ เด้อสองกล่องปานี่ส่งมาไม่ยังว่าแกะเบิง ถ่ายเป็นช็อตๆเอานะ ตอนแกะ เริ่มจากกล่องนี้ก่อนกล่องแรกอย่างนอน พึม แรม This is a นี่ยังนี่
<laughs> สลายไหม
สาหร่ายเออสาหร่ายโอเค สาหร่าย ซื้อข้าว ป้าปานี่คือสั่งสื่อมาค่ะแม่อันนี้คือ มาม่าเกาหลี อันนี้มาจากโคเรียเลยนะคะป้าหนีสั่งมาให้ มาถึงบ้านแล้ว นี่ก็ เอามาห้อยเข่ากินไม่เสียบเนาะ หลายยี่หลีดิ อ๋อ อันนี้ก็มาม่าเกาหลี อาจจะเป็นรสบอเผ็ด เธอต้องทำเป็นช็อตๆไม่งั้นมันจะตัดต่อยาก ถ้าเธอถ่ายยาวเลยมันต่อไม่ได้ ครับ เออพี่แกงอย่างเอาโอ้โหคือกัน พริกเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวเราไปเปิดดูใน Google YouTube ว่าสีนี้เขาใช้ทำอะไรสีเขียวทำอะไรสีแดงทำอะไรไม่ยาก นี่คือมาม่ามาจากโคเรียเหมือนเดิม โอเคกล้องมีสีนี้แต่มาม่ากับของกิน แบบ อย่างก่อน อันนี้อะไรเนี่ย เออทำไมไม่มีภาษาอังกฤษให้คอยพ่อเดาๆเนี่ยอันนี้เกาหลีคอยเดาๆไปได้ อันนี้ ต่อไปคืออันนี้คือกาแฟ coffee นี่แหละมาถึงแล้วนะจ้า นี่ แมสบอกนี่แมส อันใดอีก coffee เหมือนกันอันนี้วิตามินของยายที่ยายชอบกินมาแล้วอันนี้ของยาย
อร่อย
ยายบอกอร่อยป้านีก็เลยซื้อมาให้ เอาให้นะโอเค อันนี้คือ อ๋อ อะไรอีก อันนี้ก็นี่ยังบูเดี๋ยวเปิดดู อ๋อ ไอโน เออนั่นแหละ <laughs> อันนี้อะไร อ๋อ ที่ทำ อ๋อ ที่เพื่อนบอกว่าสำหรับเห็ดกิมจิ
กิมจิปะ
นี่ เออสำหรับทำกิมจิ ใช่ใช่ใช่ I see โอเค เฮ้ยแต่ว่า <laughs> อันนี้นะ ใช่ไหม ให้เอามาห่อใช่ไหมนี่ กินกับหมูย่างอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
ที่เขาห่อเป็นคำๆ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราทำกุ้งอะไรนะ กุ้งดองซอสเกาหลี เราไม่ต้องคั่วงาแล้ว อาทิตย์หน้าเราจะทำกุ้งดอง เราจะไม่ต้องคั่วงาเองแล้วอุ๊ยพอดีเลยป้า ขอบคุณค่ะ เอาต่อไปนี่อย่างอีก นี่คือเผ็ดแน่ๆเลยเบิ่งแต่สีนี่ อะไรนะ มีคำว่า chicken ไหมว่าไม่ใช่ <laughs> chili ใช่ไหมมีแต่มาม่า
เหมือนรามยอนอะอันนี้ผงกะหรี่ปะ
เออ เออ มันจะน่าจะใช่ มันบ่มีภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษก็ยังว่าพอได้เดาได้อยู่เด้มีพริกด้วยน้ำตาลป๊าดนี่ไง อะไรนะพริกอะไรนะ
พริกเอิม
ที่ยังเกาะที่เขาบอกกันนะ Hot pepper powder หูอยู่ว่า hot hot ขนาดไหนแล้วเบิ่งสีมัน นี่ ชัดๆ no brand
อิหยัง
พริก อันนี้ก็เหมือนเดิมสำหรับห่อหมูย่าง เออห่อหมูย่าง อันนี้ก็มาม่าโอ้ปันเราห่อของกินมาให้ร้านให้ลูกให้ร้าน อันนี้น่าจะเป็นเต้าหู้เหรอ เนาะ
ใช่แหละ
เออเต้าหู้เต้าหู้เต้าหู้
เดี๋ยวกันหนาวมาอีก
อันนั้นของอัน
อิหยัง
<laughs> สาหร่าย เอาไว้ทั้งห่อเอายายเอาไปชิม ยายไปชิมดูสิ อร่อยไหม ชิมดูให้ยายชิมดู อร่อยไหม
แม่รีวิว
ถ้างั้นมาม่านะจะเก็บไว้ในกล่องเด้อ
มันจะพอแล้วมั้ง
หลาย
โอเค หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บเข้ากล่องคืน เราจะคัด ต่อไปกับสิเก็บเป็นหมวดเป็นหมู่เทสต็อกก่อนเด็กหน่อยสิกินกับต้องมาก่อน <laughs> โอเคค่ะ
บ้านนั่นแหละ
นี่คือสาหร่ายเกาหลี
กินมาม่าแล้วอะแม่
ฮะ
กินมาม่าแล้ว
สาหร่ายเกาหลีป้าซื้อมาเยอะมากเลย น่าจะเป็นของกินเล่น
มาใส่มือ
มาม่า นี่ไง แม่จะกินกับหมูย่างคือตัวนี้เนาะ หมูย่าง ทึ่งดึง